สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านนะครับพี่น้องมีหลักแฟนเพลงแฟนหมอลำลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุสุขคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณหน้าเวที นะครับของลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
เซตเอนะนี่
โอ้
ทำทำต้อง acting หน้าด้วย หัวใจไหวเลยคนเบิง
อาเดนเซอร์แถวหน้าบ่นะ
โอ้ยผู้ใดพี่น้องคัดตัวสูงหมดแล้วนะ คัดตัวสูงบอก ไม่รู้แกบอกว่าเอามา
พี่เปีย ให้มันเหมือนเต้ายองนะ เอาพี่เปีย
อยู่
เต้ายง
ไม่ต้องทดสอบก่อนเวลาถึงเจาะถึงจอเจาะได้ไหม เจาะได้
นี่ครับกำลังร่วมตัวกัน
เจาะได้โอเค
เดนเซอร์ ของทีมงานเพชรลำเพลินนะครับที่ร่วมตัวกัน ในฤดูกาลนี้เลยนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นการนะครับซ้อมเตรียมความพร้อมนะครับและก็ได้จัด ศิลปินนักแสดงพร้อม ทีมงานน้องๆแดนเซอร์ เก่าใหม่ที่จะร่วมตัวกัน
น้องๆแดนคะ blocking แล้วค่ะ มาดูผลงาน
โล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 เอาเก็บภาพนิ่งได้เลยค่ะนะคะนี่คือขั้นตอนการเตรียมความพร้อมนะคะหนุนมันก็มองได้เยอะแล้วนะพี่ไปขึ้นมาสิพี่ไปกับพี่ข้าวเจ้าขึ้นมาค่ะเร็วๆนะคะ <laughs> อยู่นี้ค่ะ โอเค อยู่ตรงอยู่ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าฟอนอยู่ตรงนี้ ค่ะ ไม่ไม่ไม่เบียร์ออกมาอยู่ฝั่งนี้เออให้พี่ข้าวเจ้าอยู่ตรงนี้ เอออันนี้ อยู่ตรงนี้พี่ข้าวเจ้าอยู่ตรงนี้ค่ะ มาอะไรยังออกมาพี่เออ <laughs> เอาอันนี้อันนี้เฉยๆใครจะเก็บภาพนิ่งเนี่ยทำไมไม่เก็บภาพนิ่ง ฮะ ใครดับไฟอ่ะ เออ หนุ่นเห็นไหมมันกี่คนแล้วเนี่ยสองสี่หกแปด เอาเก็บภาพนิ่งนะคะช่วงนี้คือเก็บภาพนิ่งไปก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้รวมบีมกับโมได้เนี่ยใช่ไหม อ่า เออ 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 อ่ะทุกคนค่ะโพสท่าแดนเซอร์ค่ะ <laughs> อ่ะ อายกมือ อายกทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยหอบโลกลูกค่ะหอบโลกค่ะ โอเค คุณนุชขาชูสูงสูงโอเค คว่ำมือลงดีกว่าลูกคว่ำมือโอเค ผู้หญิงก้าวขาซ้ายข้างหน้าลูกนะคะผู้หญิงก้าวขาซ้ายข้างหน้าค่ะนะคะ โอเคเห็นไหมภาพภาพนิ่ง นะคะ อ่ะเดี๋ยวนะเท้าเอวเท้าเอวก่อนอ่ะห้าหกเจ็ดโพสลูกไป นะคะ โอเคนะคะ อ่ะ เก็บภาพนิ่งโพสลงเพจลงกลุ่มก่อนนะคะสร้างความเอ่อ สร้างความอลังการ ใน ในการรวมรวมพลนะคะ เดี๋ยว หลังจากไลฟ์นี้แล้วจะมีการประถมนิเทศนะคะเดี๋ยวคุยกันก่อนว่าเขาเสียมือใดนะคะแต่ว่าเร็วที่สุดนะคะ <laughs> แค่พูดอีกกับเมื่อยหรอนบอ อ่ะ อ่ะลูกอยากลงนะ อันนี้จัดแถวจริงเลยมา โอเค ห้าหกเจ็ดแปดเวลาแสดงจริงอันสองคู่นี่สิอยูเทิงสั่นพุ่นเด้อลูกจำเอาเด้อตามกับเตาเด้อนั่นยุยุฟังโยน stage บนพุ่น ฝั่งนู้นก็ขึ้นสองคู่ นะคะ คู่นี้แล้วก็คู่นี้นะคะขึ้นไปขึ้นไปชั้นนั้นเด้อเพราะนักดนตรีเขาจะกดขยับไปอีกนะคะ อ่ะซ้อมฟ้อนลูกไป stage เดิมนะคะ ค่ะ ขึ้น มาขึ้นมาซ้อมเลยมาโมดีมาไม่ยังล่ะ เออ อ่ะมาอยู่ข้างหน้าด้วยกันนี่มาไป
โอ้ยจานลูกโตนะ
อ๋อ ทางก็ไม่ต้องขึ้นไปขึ้นมา เพลงเพชรลำเพลินแล้วก็ช่วงตุ่มลูกฟอนอ่อนลูกล้ำ ตุ่มลูกฟอนอ่อนลูกล้ำขึ้นได้อยู่ใช่ไหมเออ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลางเลยนี่ แมนให้ดีอยู่ตรงนี้
ขอบคุณพี่น้องนะครับสุขสุขคนขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ
หนูก็อยู่ตรงนี้ โอเค อ่ะเสร็จแล้วลูกขึ้นมาขึ้นมาซ้อมน้ำกันเร็วมันจะได้ภาพกว้างๆนะคะ
ที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับ จังไดพี่น้องก็อย่าลืมครับมื้ออื่นวันที่ยี่สิบ
มันจะได้ภาพแบบ เออมันจะได้มองออกเลยว่ามัน
ที่จะถึงนะครับ คอนเสิร์ต อ่า
มันจะว้าวอ่ะ
ไลฟ์สดคอนเสิร์ต birthday นะครับ
ว้าวว้าวว้าว
ฝากเป็นกำลังใจพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
ไปยืนอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ เห็นนั่งกัน เออเห็นนั่งกันอยู่นี่ เออเอาทวน step ฟ้อนนะลูกนะคะทวน step ฟ้อนเด้อ เอาไปทวนดิบก่อนนะคะ เอาใครยังใครยังไม่เคยฟ้อนฟ้อนตามด้วยลูกสเต็ปฟ้อนนะคะ ที่เขาสิใส่ประมาณ ห้าหกกรลำของแม่พรช่วงตุ้มลูกฟอนอ่อนลูกลำแล้วก็ช่วงเพลงเพชรลำเพลินนะคะ ศิลปิน เอ่อแม่คัดลงไปแล้วมันจะมีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ ผู้ชายสามหญิงสามแล้วก็แม่คนหนึ่งนะคะ ก็จะพอดีนะคะเจ็ดคน อ่ะแยกฝั่งช่วงเพชรลำเพลินเราจะหายไปขอบนะคะ เพชรลำเพลินศิลปินจะออกตรงตรงกลางเด้อแม่เด้อ หนึ่งสองสามสี่ ห้าคนนี้นะคะ
ฝากพี่น้อง
อ่ะไปอยู่ทางพุ่น
เอฟซีแฟนคลับฝากพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับที่ยัง
ไป โอเค เออ
ยังท่านได้ตัดสินใจนะครับ
อันนี้ก็หนึ่งสองสามมาฝั่งนี้สองคนมาฝั่งนี้
ที่มองหา มหรสพไปเสพไปงาน
โอเค
ในงานนะครับ ฝากสู้อ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านนะครับสำหรับวงหมอลำเพชรลำเพลิน
ขอเพลงเลยได้ไหม
ในรูปแบบเต็มรูปแบบในฤดูกาลหน้าก็คือซีซั่นสองครับฝาก
ขอเพลงเลยได้พอ อะไรนะคะ เอา
ในซีของหัวใจพี่น้อง
จะเปิดยังไงอ่ะเพลงอ่ะ
อีกคณะหนึ่งครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ